สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ จากการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อปาฏิหาริย์ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณส่งท้ายปีนี้ ซึ่งอีกไม่นานจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่กันแล้วนะคะ จะมีปาฏิหาริย์ข่าวดีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลย แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาเครียด ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวคุณเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาดูว่าปาฏิหาริย์ข่าวดีของคุณจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ 8 เหรียญ ความขยัน ความพยายาม ความตั้งใจของคุณกำลังจะส่งผลดีทำให้คุณได้รับความสำเร็จที่คุณรอคอยนะคะ หรือได้เงินอย่างที่คุณหวังเอาไว้ก็ได้นะ ความขยัน ความเพียรพยายาม ไม่เคยทรยศใคร ก็กำลังจะส่งผลดีให้กับคุณแล้วนะ ก็ขอให้คุณขยันหมั่นเพียรต่อไป แล้วจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแบบรัวๆกันเลยนะคะ 2ไม้เท้า เป็นช่วงที่คุณจะได้ทำอะไรใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น อาจจะเจอลู่ทางในการทำอาชีพเพิ่มก็ได้นะคะ เจอลู่ทางในการหารายได้เพิ่มมากขึ้นนะ แต่ว่าสิ่งที่คุณทำเพิ่มเนี่ย มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้น หรือเก่งขึ้นก็ได้นะคะ บางคนอาจจะทำงานแล้วก็เรียนไปด้วยเหนื่อย2เท่าเลย แต่ความเหน็ดเหนื่อยของคุณในวันนี้ก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ใครที่เป็นเจ้าของกิจการก็อาจจะมีหุ้นส่วนนะคะ มีคู่ค้าใหม่ๆนะเข้ามา support ส่งเสริมทำให้กิจการเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น หรือคุณกำลังวางแผนขยับขยายกิจการให้ใหญ่โตก็ได้นะ อาจจะเปิดสาขาใหม่ เปิดธุรกิจใหม่ก็ได้นะคะ แต่ขอให้ขยับขยายแบบค่อยเป็นค่อยไป อย่าทำอะไรที่มันใหญ่โตเกินตัว เดี๋ยวมันอาจจะสร้างความกดดันได้นะคะ เอาแบบค่อยเป็นแบบทีละ step ไป จะได้ไม่เครียดไม่กดดันมากเกินไป ไพ่ World นะคะ เป็นไพ่แห่งความสุขนะที่จะเกิดขึ้นส่งท้ายปีสำหรับชาวราศีมีนนะคะทำสิ่งใดมักจะประสบความสำเร็จ หรือหวังในเรื่องอะไรก็มักจะเป็นไปตามนั้น บางคนอาจจะได้ทำตามความฝันนะคะ ได้ทำในสิ่งที่อยากทำก็ได้นะเรามีความฝันอยากทำสิ่งใดนะก็ขอให้ลงมือทำมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ เกี่ยวกับสื่อออนไลน์เนี่ยช่วงนี้ดีมากๆ เฮงปังสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ หรืออาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับของสวยๆงามๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของผู้หญิงนะคะ เสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องสำอาง หรือทำงานกับสถานเสริมความงามก็ได้นะ ช่วงนี้ดีมากๆ โดดเด่นแล้วก็ประสบความสำเร็จดีนะคะ 8 ไม้เท้า เป็นดวงชะตาที่จะก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดทำอะไรก็ประสบความสำเร็จโดดเด่นมากๆ หรือสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะกำลังจะส่งผลดีแบบคูณ2นะแบบทวีคูณกันเลยนะชีวิตดีขึ้นราวเกิดปาฏิหาริย์นะคะ Magician คุณจะเก่งขึ้น มีความชำนาญหรือเชี่ยวชาญในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ เก่งในทุกทางกันเลยทีเดียว แม้ว่าจะเป็นงานที่คุณไม่เคยทำมาก่อน แต่คุณสามารถทำได้ดีนะบางคนอาจจะเรียนจบมาสาขาหนึ่งแต่ว่าทำงานอีกอย่างหนึ่งก็ได้ คือทำงานไม่ตรงกับที่เรียนมา แต่ถ้าคุณเปิดใจที่จะทำคุณก็สามารถไปได้ดี แล้วก็ประสบความสำเร็จในงานนั้นๆก็ได้นะคะ ก็อย่าด้อยค่าในทุกๆอาชีพ เพราะว่าทุกอาชีพมันสามารถสร้างเงินสร้างความสำเร็จให้กับคุณได้นะคะ บางคนอาจจะต้องค่อยๆเติบโตนะแต่สุดท้ายแล้วความขยันความมุ่งมั่นตั้งใจ ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เป็นใหญ่เป็นโตก็ได้นะคะ อาจจะมีข่าวดีเรื่องของตำแหน่งงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับความไว้วางใจมากยิ่งขึ้นนะคะ โดดเด่นมากๆในเรื่องของการใช้ความรู้ความสามารถและก็ศักยภาพที่คุณมีนะได้ถูกแสดงออกมาได้อย่างเต็มที่นะคะไพ่สตาร์มีชื่อเสียงมากขึ้นนะคะ มีคนรู้จักคุณมากมาย ได้รับการยอมรับในสังคมที่คุณอยู่นะคะ ใครที่ทำงานด้านการบันเทิงเนี่ยช่วงนี้ดี มีผลงานที่สร้างชื่อเสียง ผู้ใหญ่ให้โอกาสเมตตาเราทำให้คุณมีงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ Queen of Pentacles เงินนะคะนะความมั่งคั่งร่ำรวยกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนแล้วนะได้เจองานที่มันจะสร้างรายได้ สามารถทำให้คุณสร้างเนื้อสร้างตัวได้ ใครที่ปรารถนา อยากได้งานใหม่นะคะ ก่อนจะสิ้นปีนี้นะบางทีเราก็อยากจะหาโอกาสใหม่ๆที่มันจะเติบโตก้าวหน้ามากขึ้น ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจองานที่ดี มีความมั่นคง แล้วก็เป็นงานที่เหมาะกับคุณด้วยนะมีโอกาสเติบโตก้าวหน้าอย่างที่คิดเอาไว้นะคะ10 ดาบสำหรับใครที่เคยล้มเหลวผิดพลาดนะก็อย่าเพิ่งสูญเสียความมั่นใจ ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดนะคะ ไม่มีใครที่ไม่เคยผิดพลาดในชีวิตนะล้วนแล้วเคยเจอด้วยกันทั้งนั้น เพียงแต่ว่าเราเอามันมาเป็นบทเรียน เป็นประสบการณ์ที่สามารถปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นได้นะคะนะก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วก็ระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วย ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่มาจากการทำงานออฟฟิศซินโดรมปวดหลังปวดเอว บางคนทำงานหนักพักผ่อนน้อยนะก็พลอยทำให้ภูมิต่ำไม่สบายได้ง่ายนะก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ ร่างกายจะได้สดชื่นแจ่มใสนะพร้อมที่จะลุยงานในวันต่อๆไปนะก็ต้องดูแลใส่ใจเรื่องของสุขภาพให้ดีด้วยไพ่ไฮโดรแฟนนะคะ เป็นดวงชะตาที่จะได้รับความรักความเมตตาที่ดีมากๆ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ หรือจากผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่คุณนับถือก็ได้นะคะ โดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรอวยชัยให้คุณประสบความสำเร็จตามที่หวัง หากคุณกระทำความดีมาโดยตลอดนะคะ มีความขยันหมั่นเพียรนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอวยพรให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอน หรือกันสิ่งไม่ดีให้ออกไปนะกันสิ่งเลวร้ายต่างๆ ไม่ให้มาทำอะไรเราได้ แล้วก็มีดวงแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะ ก็ขอให้หมั่นทำความดี คิดดีทำดีเข้าไว้ ชีวิตไม่มีทางตกต่ำอย่างแน่นอน ก็หาเวลาไปทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ไป ทำสิ่งที่มันสร้างความเป็นสิริมงคล อย่างเช่นไปเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือคนอื่นก็ได้ เป็นการแบ่งปันสิ่งดีๆ แบ่งปันโอกาสนะคะ หรือเป็นการแบ่งปันกำลังใจที่ดีก็ได้ เราไม่จำเป็นว่าจะต้องช่วยเหลือเรื่องเงินเสมอไปนะวิธีการช่วยเหลือมันมีหลากหลายรูปแบบนะคะ ก็ส่งต่อพลังงานดีๆ ยิ่งให้ก็จะยิ่งได้ แต่การช่วยเหลือใครการให้นั้น ก็เอาเท่าที่เราไหวอย่าช่วยเหลือใครเกินตัว เพราะเดี๋ยวเราอาจจะเดือดร้อนซะเองก็ได้นะคะ ไพ่สี่ถ้วยสำหรับใครที่กำลังรู้สึกหมดไฟหมดพลังในการทำงานนะคะ อาจจะเจอเรื่องไม่ดีในตลอด 1 ปีที่ผ่านมาก็ได้นะทำให้คุณ เหมือนสูญเสียความมั่นใจนะคะ ก็ขอให้แปลเปลี่ยนเป็นกำลังใจจะดีกว่านะอย่างแรกเลยก็คือพยายามให้กำลังใจตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็ถ้าเรารู้สึกเบื่อกับงานที่ทำเราลองไปหาอะไรทำใหม่ๆดูบ้าง ลองทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำหาความท้าทายใหม่ๆ เพื่อทำให้เราได้เรียนรู้ มีความตื่นเต้น มีความกระตือรือร้นก็ได้นะคะ หรือไม่อาจจะ ลองเดินทางไปในที่ที่เราไม่เคยไปก็ได้ ไปเปิดประสบการณ์ชีวิตไปเจอคนใหม่ๆ มันก็สามารถ สร้างบรรยากาศใหม่ๆนะสร้างแรงบันดาลใจดีๆ อาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่เป็นเหมือนแรงบันดาลใจทำให้คุณอยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อสร้างความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นก็ได้ หรือทำให้คุณมีไอเดียหรือคิดค้นสิ่งดีๆนะคะทำให้ สร้างความก้าวหน้าให้กับตัวคุณก็ได้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนนะจะได้รับความสำเร็จจากความเพียรพยายาม ความขยันนะคะได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงจากสิ่งที่คุณลงมือทำอยากได้อะไร อยากสำเร็จอะไรนะลงมือทำเลยนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆ แล้วก็อย่าได้ท้อกับความเหน็ดเหนื่อย แม้ว่าคุณอาจจะต้องเหนื่อยมากกว่าคนอื่นทำมากกว่าเขานะก็อย่าน้อยอกน้อยใจในโชคชะตา เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของเราเองนะดีไม่ดีเราอาจจะประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นด้วยนะคะ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศนะใครมีแผนเดินทางไปทำงานไปเรียนไปเที่ยวช่วงท้ายปีนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางด้วยนะคะ ก็ไป เดินทางเพื่อไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ไปหาความสุขส่งท้ายปีบ้างนะคะนะแล้วก็ต้องเหมือนเป็นการได้ซื้อความสุขนะให้รางวัลชีวิตกับตัวคุณ จะได้มีกำลังใจในการกลับมาทำงาน ในการกลับมาลุยงานต่อไปนะคะแล้วก็มีโดดเด่นในเรื่องของการใช้ความคิดไอเดีย คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์นะที่สามารถรังสรรค์ผลงานได้อย่างน่าชื่นชมนะคะ ใครที่ทำงานที่ต้องใช้ความคิดใช้ไอเดีย หรืองานด้านศิลปะก็ได้นะก็จะมีผลงานที่สร้างชื่อเสียง อาจจะมีคนมาซื้อผลงานของเราสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะคะ เรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดดูแล้วเป็นโสดถ้าจะดีกว่านะคะ ถ้ามีเรื่องของความรักเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่พัฒนาไปเท่าที่ควร หรือเราแอบชอบใคร เขาคนนั้นก็อาจจะยังไม่เปิดใจรับเราเข้าไปอยู่ในหัวใจก็ได้ เหมือนต่างคนต่างยังไม่แน่ใจซึ่งกันและกัน อาจจะอยู่ในช่วงของการพูดคุย การศึกษานิสัยใจคอกันไปก่อนนะคะ ก็อย่าใจร้อนนะกับเรื่องของความรัก ถ้าความรักมันยังไม่พัฒนามันไม่ดีเท่าที่ควร เราก็เอาเวลามาโฟกัสกับการทำงานกับการหาเงินก็จะดีกว่านะคะ ทุกวันนี้นะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ใช้เงินทั้งนั้น ถ้าเราไปทุ่มกับสิ่งที่มันสร้างประโยชน์มันก็จะเป็นผลดีกับตัวเรามากกว่านะคะ ถ้าเรา มีฐานะที่ดี มีการทำงานที่เติบโตก้าวหน้า เดี๋ยวรักที่ดีก็จะเข้ามาหาเราเอง โดยที่เราไม่ต้องไปไขว่คว้า ไม่ต้องไปแสวงหาเลยนะคะแล้วก็ความรักสำหรับคนมีคู่ ระวังเรื่องของการใช้อารมณ์ต่อกัน ความน้อยอกน้อยใจกัน หรืออาจจะมีเผลอพูดจาไม่ดีต่อกัน อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ พยายาม พูดจาดีๆใส่กัน ใส่ใจดูแลกันและกันให้ดี ก่อนที่จะพูดอะไรคิดให้เยอะนิดนึงนะคะ เพราะถ้าพูดอะไรไม่ดีออกไป คนฟังก็อาจจะรู้สึกแย่ก็ได้นะ ก็พยายามพูดดีๆกันไว้ มีช่วงเวลาที่ดีให้กันนะคะ ก็จะทำให้ความรักนะมีความสุขแล้วก็ไปต่อกันได้ยาวๆเลยนะคะเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะ ก็ระวังเรื่องของการทำงานหนักนะคะ ซึ่งโรคภัยไข้เจ็บของคนเราเนี่ยส่วนมากมันก็มาจากการ ทำงานนะด้วยกันทั้งนั้น เราก็ต้องดูแลใส่ใจสุขภาพร่างกายของเราด้วยนะคะนะไม่มีใครจะดูแลได้ดีก็เท่ากับตัวของเราแล้ว ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย แล้วก็ใกล้เข้าสู่ปีใหม่กันแล้วนะคะ อะไรที่มันไม่ดีก็ให้มันหายไปกับปีเก่า ซึ่งปีใหม่นี้นะชาวราศีมีน คุณจะมีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดประทานพรให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงปังตลอดไปมีความสุขมากๆ สวัสดีปีใหม่ค่ะ